ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาอยู่กับเซิร์ฟ อะไรไม่รู้ครับเซิร์ฟ GTA นะครับ GTA ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเซิร์ฟอะไรครับนะครับ ผมมาเล่นในเซิร์ฟเขานะครับ ไม่รู้เซิร์ฟอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ บอก IP ได้ใต้ description นะครับ เจอผมอัดครั้งแรกนะครับผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรมากนะครับ แล้วผมจะไปเอารถก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมาแนะนำเรื่อง ไอ้พวก shop อะไรแบบนี้นะครับ นี่เอาได้สำหรับ VIP นะครับเซิร์ฟนี้ไม่แจก VIP แล้วนะครับ เขาแจกเฉพาะวันนี้นะครับ นี่ก็คือ shop นะครับ shop ของเซิร์ฟ นะครับ shop ของเซิร์ฟนะครับ มีอาวุธมีอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปนะครับ ของเมืองเกิดเริ่มต้นก็จะเป็นที่นี่นะครับเดี๋ยวนะครับ ครั้งแรกผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนะครับ มันอาจจะ lag หน่อยนะครับเพราะของคอมผมมันกากนะครับ เอา lag นะครับไอ้หนู เมืองเกิดค้างนะครับ lag ค้างแล้ว